กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ และรับชมทางช่อง YouTube ครับ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นคลิปนะครับประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 ครับเดือนแห่งความรักนะครับ วันนี้นะครับณัฐก็มีนะครับรถไถเข้าใหม่นะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แล้วก็มาแจ้งข่าวรถไถที่กำลังจะเข้านะครับ ก็เดือนแห่งความรักครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับเด็ดๆมาให้ลูกค้านะครับ เงื่อนไขของเรานะครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับ เบอร์หลักนะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 อีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ เรามีสินค้าให้ท่านเลือกมากกว่า 100 รายการนะครับ ที่ร้านของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ มีรถที่ติดจองไปแล้วบ้างครับ ที่ยังไม่ติดจองก็มีนะครับ สวยๆก็มีครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพก็มีนะครับอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ เมื่อวานนี้มี KRT เข้ามาใหม่ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ ราคานะครับ 115,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แบตให้นะครับ เปลี่ยนไฟตาหน้า เปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น KRT นะครับ 140 พัทนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะได้ดันดินหน้านะครับ ผานพวนนะครับ มีผานพวนด้านท้ายนะครับ เป็นผาน4ใบนะครับ ผานพวนนะครับ BH80 นะครับ BH80 นะครับ เป็นผานพวนนะครับ ผานพวน นะครับ ตัวนี้สามารถปั่นโรตารี่ได้ครับ รถสวยนะครับ ยางเต็มนะครับแสน กับ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ เราจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ได้ดันดินหน้าผานพวนนะครับ แล้วก็จะมีล้อกันจมคาดนะครับ มีคาดพร้อมนะครับ รถสวยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ใส่แบตนะครับ แบตก็จะให้ใหม่นะครับ สีสันห้องโดยสารสวยเดิมนะครับ แผ่นหลังคาไม่แตกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถยกหูโทรมาติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ส่วนคันที่2นะครับ เป็น B2140 นะครับ รถ 21 แรงม้านะครับ 4 วินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ 3 สูบนะครับ ระบบเกียร์เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ สามารถปั่นเพลา PTO ได้นะครับคันนี้นะครับ รถจะปี 60 ครับ รถใช้งานน้อยนะครับ 412 ชั่วโมงนะครับ ยางเต็มนะครับ ยางสวย ตัวนี้นัดเกาะเป็นหางตัดหญ้าใหม่นะครับ พร้อมโครงกันอ้อยให้นะครับ รถมีเล่มพร้อมนะครับ รถจดปี 60 สวยๆเลยครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นคูโบต้านะครับ L3408 DT นะครับ ตัวนี้ นะครับ รถปรับสภาพมาแล้วนะครับ ตัวนี้นัด ซื้อรถตัด ปรับสภาพมาแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 190,000 บาทครับ รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ยางสวยนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลังเต็มนะครับตัวนี้ตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้นะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่นะครับตัวนี้ปรับสีเรียบร้อยนะครับ ราคาที่ 190,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์ใบดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวน5ใบนะครับ ตัวผานเนี่ยตัวชุดผานนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใบผานให้หมดนะครับทั้ง6ใบนะครับ แขนท้ายแขนหลังนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาท้าย PO เต็มนะครับ ยางสวยนะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ 190,000 บาทนะครับตัวนี้ L3408 มีเล่มพร้อมนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,572 ชั่วโมงนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องติดง่ายครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยครับ L3408 นะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มาดูตัวที่3นะครับตัวที่3นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี56นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเปลี่ยนดินหน้าให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับรวมสภาพเก็บงานทำสีรอบคันนะครับพร้อมกับผานพวนนะครับก็จะอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับราคานี้นะครับเราเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับยางให้ใหม่4เส้นแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับ 275,000 นะครับเราทำสีให้เหมือนกันนะครับตัวนี้พร้อมแถมท่อซิ่งให้พร้อมนะครับแผ่นราคาใหม่นะครับ L3608 ตัวนี้รถจดปี56นะครับใช้งาน 1,400 ชั่วโมงนะครับฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับการันตีนะครับรถตัวนี้ใช้งานน้อยนะครับ นะครับยางใหม่ด้วยนะครับ สีเครื่องต่างๆนะครับสีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับลูกหมากเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ สีสันห้องโดยสารสวยนะครับไฟเลี้ยวนะครับจัดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ท้ายเดิมนะครับท้ายสวยนะครับท้ายสวยท้ายเดิม นะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับก็อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับส่วนถ้าไม่เปลี่ยนยางหลังก็อยู่ที่ 275,000 นะครับ มี2ราคา เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนครับตัวนี้ปี56นะครับส่วน30แรงติดจองนะครับรถมายังไม่ได้รีวิวนะครับขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอท่าอุเทนเป็นอย่างสูงนะครับรถสวยมากครับตัวนี้รอปรับสภาพนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับ ตัวนี้ยางสวย4เส้นนะครับ ยางสวยๆทั้ง4เส้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับตัวนี้เราเก็บเฉพาะจุดรั่วซึมให้แต่ถ้าลูกค้าอยากทำสีใหม่ครับก็อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ รถ 2,910 ชั่วโมงนะครับท่อนคลัตช์เดิม นะครับสีสันเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับแผ่นหลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ สองราคานะครับตัวนี้นะครับ ถ้าราคาตามสภาพนะครับก็อยู่ที่ 265,000 ถ้าทำสีให้ 270,000 นะครับ 270,000 บาทนะครับตัวนี้พร้อมริปเปอร์ล้อขยายนะครับ45 DI นะครับเตรียมจัดส่งน้ำโสม อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ เป็นรถ L5018 ครับรถจดปี 60 รถสวยๆครับใช้งาน400กว่าชั่วโมงนะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้นะครับสีเครื่องเดิมนะครับ mark เครื่อง QC mark อยู่ครบนะครับ คลัตช์เดิมนะครับสีสันห้องโดยสารครับเดิมนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ457ชั่วโมงครับ457ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ให้เป็นหางพวนนะครับ DH246F Heavy Plus นะครับเป็นหางหนักนะครับ ท้ายสวยนะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับรถจดปี60นะครับรอยซีลกาวยังไม่แกะเลยครับนะครับ ยังไม่แกะเปลี่ยนซีลล้อหลังเลยนะครับทะเบียนตงนะครับ1018นะครับตัวนี้มีป้ายมีเล่มมีเอกสารพร้อมนะครับราคา 510,000 บาทครับ 510,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับยางดียางเต็ม4เส้นนะครับ5018ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะครับ ตัวถัดมาครับก็จะเป็น ยันมานะครับ EF 453T นะครับตัวนี้ 202,000 ครับ ได้อุปกรณ์แค่ใบมีดไดดินหน้านะครับยางก็สวยนะครับพอใช้ได้นะครับ นะครับตัวนี้ถ้าอยากได้หางด้วยก็ลูกค้าก็สามารถโทรคุยกันได้นะตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นรถที่ติดจองนะครับ49เพิ่งมาติดจองวันนี้นะครับแล้วก็3608นะครับของอุดรอิสกิก็เราจะส่งภายในอาทิตย์นี้แหละครับส่วนนั้นก็36 SP นะครับลูกค้าจากจังหวัดเลยนะครับอำเภอนาด้วงมาจองไว้นะครับยังไม่ทันไปเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งหน้าร้านฝั่งทางนู้นนะครับไปดูรถที่ปรับสภาพเก็บงานนะครับของลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับว่าเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับส่วน FC ที่ติดจองไว้นะครับก็ขอยกยอดนะครับจากเดือนมกรานะครับไม่ทันจริงๆนะครับ20คันนะครับขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่สั่งจองไว้นะครับผมก็จะ เร่งนะครับทยอยส่งรถให้ทันนะครับก่อนวันที่20นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่มาสั่งจองไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้น ส่วนตัวนี้นะครับ L4508 DI นะครับเครื่องยนต์ไดเรกนะครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานใหม่รอบคันนะครับ ทำสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับจัดส่งนะครับลูกค้านะครับที่อำเภอน้ำโสมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี้เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับเตรียมจัดส่ง นะครับ ลูกค้าเข้านะครับสองเจ้าเลยนะครับ ส่วนตัวข้างๆกันนะครับ L3008 นะครับของลูกค้าที่อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ30แรงที่ลูกค้าจองก็จะเก็บงานแบบนี้แหละครับ นี่ก็จะเป็นพวกโรตารี่นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานยกล่องขุดมันนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาดูสินค้านะครับ ส่วนตัวนี้ L4018 นะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ อันนี้ของลูกค้าที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เอาได้เนาะครับเนาะ มาเบิ้งรถบ่ อ๋อ ครับยางเบิ้งกันเด้อ นี่ ด้านหลังครับก็มีรถคูโบต้านะครับ L34 เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเข้ามานะครับ ท้ายสวยนะครับ รถจดทะเบียนปี 50 นะครับคันนี้นะครับ เพลาท้ายเต็มนะครับ สีล้อสีเนื้อสีตัวแห้งดีครับ รถสวยนะครับคันนี้นะครับ แผ่นหลังคาเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าไม่ได้เก็บสีนะครับ ตามสภาพก็จะอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ ตัวนี้ยางดี4เส้นนะครับ แต่ถ้าเก็บสีนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคาอะไรใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่190,000นะครับ ปรับสภาพนะครับ แถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับ ตัวนี้นะครับ L3408 นะครับ พวกลูกหมากต่างๆครับแน่นนะครับ ทางหลังเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับสำหรับ FC ที่สาวกคูโบต้า34นะครับตัวทนตัวแรงนะครับ ตัวแรงตัวทนจริงๆนะครับ3408เนี่ยนะครับ ส่วนด้านล่างเรานะครับ ก็เป็นรถที่ติดจองนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับ อันนี้ของลูกค้าที่อำเภอกู่แก้วนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาจองไว้นะครับทำเรื่องธกสนะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนพวกหม้อน้ำพัดลมใบพัดนะครับหม้อน้ำใหม่นะครับเกียร์ชัตเทิลนะครับ3608 SP นะครับตัวนี้ก็กำลังล้างนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับ เช็คให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ มีใบรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ผานพรวนใหม่นะครับ แผ่นหลังคาใหม่ ตัวนี้ได้ใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เราเช็คให้ใหม่พร้อมใช้เลยนะครับ ส่วนที่อยู่อู่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีรถ คูโบต้า L3408 DI ของลูกค้าที่อำเภอศรีสมเด็จ เอ้ยไม่ใช่สิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภออะไรจำไม่ได้ นะครับคันหนึ่งนะครับ ที่ไปเก็บจีนจีโรเตอร์อยู่นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้ 4708 นะครับ ของลูกค้าที่จังหวัด อุดรธานีนะครับ ตัวนี้รอเก็บงานแล้วครับ เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับ รอทำสีนะครับ กำลังรื้อนะครับ วันนี้ กำลังรื้อนะครับ ช่างสีเรามี2ทีมนะครับ ก็จะ งานก็จะออกได้วันละคันถึง2คันนะครับ อันนี้คือรถก่อนที่จะปรับสภาพนะครับ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรรอแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ KRT 140 พัดนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ 110,000 บาทนะครับ สตาร์ทแบตติดปกตินะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้า1,300นะครับกำลังเก็บงานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 091 ครับ 861 1191 นะครับ ส่วนคันนี้ 3608 SP นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอเต่างอยนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ ใส่ท่อนะครับ แล้วก็เคลือบนะครับ เคลือบหน้ากากนะครับ เคลือบพ่นเคลือบนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ control ใหม่นะครับ ชุดใบมีดดันดินใหม่นะครับ ของนาซานะครับ ตัวนี้ ใบมีดใหม่นะครับ ยางเดิมนะครับทำสีใหม่แค่ครึ่งคันนะครับ ตัวนี้ แผ่นหลังคาสวยเลยนะครับ อันนี้ของลูกค้าที่กุดบากนะครับ รอใส่ดันดินหน้านะครับ ก็พยายามเร่งให้ทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า งานก็พยายามทำไปตามคิวนะครับ เร่งให้ทุกท่านนะครับส่วนตัวนี้ก็ 3608 ของลูกค้าที่อำเภอ ไชยวานนะครับ รอลูกหมากนะครับ ลูกหมากยังไม่ทันมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็อิสกินะครับ รอจัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ของลูกค้าที่อำเภอวังยางนะครับ นครพนมนะครับ เหลือขัดสีนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับ ตัดสีเกล็ดหน้าเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ 3608 SP นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่ อำเภอเมืองนครพนมนะครับ จองไว้ นะครับ มัดจำออนไลน์แล้วก็ลูกค้าก็เดินทางมาดูรถนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ 3408 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็โอนออนไลน์มานะครับ นะครับของ ชุด สารวัตรสืบนะครับยโสธรนะครับ ตัวนี้ 40 ยังว่างนะครับ 40 ราคา 395,000 บาทนะครับ อ่ะ พอได้อัปเดตนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ให้ FC ที่ ติดตามและรับชมนะครับ ที่จองรถไว้นะครับ ก็ได้ดูผลงานนะครับ ได้ดูว่ารถใครที่กำลังจะเก็บงานแล้วบ้างนะครับ ก็ยังไงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 นะครับ ลูกค้าที่ซื้อปรับสภาพเก็บงานนะครับ ไม่ได้รถเลยนะครับ ก็จองไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนู่นแหละ ประมาณช่วงวันที่ 20นั่นแหละครับถึงจะได้รถนะครับ เพราะตอนนี้ก็คิวก็แน่นอยู่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ และรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ